เอาเลยครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะมาสร้างประตู Nether ที่เล็กที่สุดใน Minecraft กันนะฮะมันจะเล็กขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะฮะโอเคครับขั้นแรกเราก็เสกประตูธรรมดามาก่อนไม่ได้เสกดิเขาเรียกว่าทำนะฮะโอเคพอทำเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะอันนี้คือประตูธรรมดานะครับแล้วก็ ทับ give แล้วก็ชื่อเรานะฮะเสกสิ่งที่เรียกว่า Minecraft Debug Stick ออกมาฮะ <coughs> นี่ และเราก็คลิกขวาไปที่ประตู Nether มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทุบบอกไปเลยเห็นไหม นี่ นี่ฮะพอเราทุบเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะมันก็จะเล็กลงอย่างที่เห็นเลยนะฮะ ก็สามารถเข้าได้ปกตินั่นเองนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับประตูวาร์ปที่เล็กที่สุดใน Minecraft โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ